วันนี้ได้รับโอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับสำหรับเจ้ายิมวรชิตนะครับในช่วงท้ายเกมเรียกว่าได้ประสบการณ์อย่างมากมายครับ ความเคลื่อนไหวของการทดสอบฝีเท้าของเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกองกลางดาวรุ่งของชลบุรี FC และกัปตันทีมเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยกับสโมสร FC โตเกียวทีมอันดับที่ 4 ในเจลีกของประเทศญี่ปุ่นเป็นวันสุดท้ายในการทดสอบฝีเท้าด้วยการลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมอย่างอุระวะเรดไดมอนด์ทีมในเจลีกโดยเจ้ายิมมีโอกาสได้ลงสนามในช่วงท้ายเกมประมาณ 5 นาทีก่อนหมดเวลา ซึ่งผลการแข่งขันอุ่นเครื่องเจ้าถิ่น FC โตเกียวแพ้อุระวะเรดไดมอนด์ไป 6-2 โดยวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดเผยว่าตื่นเต้นกับการได้ลงสนามพบกับทีมอย่างอุระวะเรดไดมอนด์แต่เสียดายที่มีเวลาในสนามน้อยไปหน่อยแต่ก็ได้ดูเกมของอุระวะเรดไดมอนด์ทั้งตัวจริงและตัวสำรองรวมถึงทีม FC โตเกียวที่มีรูปแบบการเล่นที่ทุกคนเล่นเกมกันได้อย่างเร็วมากและเข้าใจกันทำให้ประทับใจในจุดนี้ ทำให้ตนสามารถที่จะนำจังหวะการเล่นมาปรับใช้ในการที่จะกลับไปเล่นที่เมืองไทยแต่ก็ต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าจะเล่นได้หรือไม่
ก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้ลงไปครับ แต่ก็เสียดายครับที่ได้ลงแบบน้อยเกินไปประมาณ 5 นาทีประมาณเนี้ยครับ แต่ก็ได้ดูเกมระหว่าง อุระวะที่มีทั้งชุดสำรองทั้งชุดตัวจริงลงอะ ทีม FC โตเกียวเงี้ยครับก็ แบบดูเขาเล่นดูรูปแบบการเล่นของเขาก็รู้สึกดีครับเพราะแบบเขาเล่นกันเร็วแล้วเข้าใจกันเนี่ยครับเล่นง่ายแล้วก็แบบเซตบอลกันเร็วมากครับ ก็ดูจังหวะไหนที่ได้เปรียบอะครับบางอย่างมันปรับใช้ได้ครับ แต่ก็ต้องดูที่เพื่อนร่วมทีมด้วยครับ เพราะที่นี่เขาเข้าใจการเข้าใจในเกมเขาสูงมากแบบเขารู้ใจกันแล้วครับ
ส่วน 5 วันที่ได้มาฝึกซ้อมกับ FC โตเกียวที่เป็นทีมต้นๆของเจลีกการฝึกซ้อมถือว่ายากทุกวันด้วยการเล่นบอลเพสซิ่งเร็วทำให้ตนต้องหาวิธีแก้ไขอยู่ทุกวัน
ก็ รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะ FC โตเกียวมันทีมต้นๆของตารางด้วยแล้วเขาเชิญมา ทดสอบหรือว่ามาซ้อมเนี่ยครับ ก็ โอเคครับ ก็ยากทุกวันเลยครับ เพราะ ญี่ปุ่นเขาเก่งนะครับ แล้วก็แบบ กดดันเร็วแบบ pressing เร็วเงี้ยเราต้องหาวิธีแก้ให้ได้ บางทีเรายังแก้ไม่ได้เงี้ยครับ
ขณะที่ความคาดหวังว่าจะได้เซ็นสัญญาหรือไม่นั้น คงอยู่ที่ 50-50 เพราะไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นในการทดสอบฝีเท้าว่าทำได้ดีขนาดไหน คงต้องให้ทางมัสซิโม ฟิคาเดนเต้กุนซือใหญ่ชาวอิตาเลียนของ FC โตเกียวเป็นคนตัดสินเอง
50%ครับ เพราะ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าจะต้องมาติดเลย แต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับ ต้องอยู่ที่โค้ชเขาพิจารณาแหละครับ
สำหรับโปรแกรมของเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญถือว่าสิ้นสุดในการทดสอบฝีเท้ากับทีม FC โตเกียวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางสโมสรจะแจ้งไปยังทีมชลบุรี FC ว่าวรชิตจะผ่านการตัดตัวหรือไม่หลังเดินทางกลับไปประเทศไทย เกียงไกรเกตสินถ่ายภาพนิธิอัตถีโสดรายงาน